ถ้ามีนาแม่ไม่โอเคนะลูกแม่ดับตายสนิทเลยค่ะ แต่ถ้ากุมภากลางๆเนี่ยแม่โอเคอยู่ลูกไหวอยู่นะแม่มีเฮือกสุดท้ายอยู่แค่นั้นนะคะ
นะ
เงินทุนเฮือกสุดท้ายอยู่แค่นั้นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับ Bogus Suptar นะคะ เราอยู่กันที่ร้านเจ๊แมงปอ
น้ำจิ้มคนสวยด้วยค่ะ หน้าเวทีนะคะ ค่ะลูกสาวแม่นี่เป็นตาฉี่ทุกคนเลย ฉายาอีสาวแอลมันไม่กระดูกสลงมาลูกฝากตอนผู้บ่าวผู้สาว
ค่ะ
ไม่ใส่แมสนะคะ
วันนี้มาเจอกับเจ๊แมงปอนะคะ ทุกคนค่ะ
สวัสดีคะ
ไม่เจอกันนาน่เลยเจ๊แมงปอเป็นอย่างไรบ้างโควิด
คิดถึงค่ะ
-19 แม
ก็เล่นเอาแย่เหมือนกันค่ะ
่ ค่ะ วันนี้เรามาเจอแม่ไม่ได้เป็นลูกหมอลำเนาะ
เนี่ย เป็นลูกแบบธรรมดาแมน
ใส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 
แมนแมนแมนเตะบอลกันค่ะ
ใช่ไหมแม่นี่ไงเห็นไหมแต่หลายคนนะคะ FC แฟนคลับเจ๊แมงปอก็สามารถมาทานส้มตำได้แล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ มาได้แล้วมาตรการควบคุมความปลอดภัยเราเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ บอกได้เลยว่ามาร้านแม่นะจะต้องมีการลงชื่อก่อนนะคะ แล้วก็
ที่ตรวจอุณหภ
มีการที่ตูรวจอุณหภูมิ
มิ
แล้วก็มีเจลล้างมืออะไรเลยนะคะ
ใช่
ช่วงนี้โควิดหลาย ๆ คนก็ได้รับผลกระทบเหมือนเจ๊แมงปอใช่ไหมคะ
ออกมาช่วยกันนะคะ ออกมาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
ใช่ แม่เห็นบอกว่าไปขายทองอะไรเลยเหรอแม่
ใช่ขายทองแล้วก็เป็นหนี้ธนาคารแล้วด้วยตอนนี้
ไม่เป็นไรครั้งแรกทุกคนมันก็ต้องเคยมีเหมือนกันหมดแม่ใช่ไหม
จะต้องสู้ไปอะค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็ต้องสู้ไปเหมือนเดิมนะคะ
แก้ยังไงก็ไม่ได้แล้วขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้แล้ว
ตกใจไหมแม่พอเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อ่ะ
ตกใจ ไม่เคยคิดว่าตังค์ในบัญชีจะไม่พอจ่ายค่าบินผักบินไก่
ค่ะ
ก็เลยต้องเอา
ในรอบหลาย ๆ ปีใช่ไหมแม่
โอ้ตั้งแต่เปิดร้านมา8 ปีเลยค่ะ7 ปีไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยมีแต่
ไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย
สะดวกลื่นปื๊ดมีรอบนี้แหละค่ะเพิ่งมาเจอรอบที่แล้วก็ยังไม่หนักขนาดนี้
เพิ่งมาเจออะไรอย่างงี้เนาะ รอบนี้หนักเหมือนกัน
มาก
จริงเพราะว่าชุดแบบแม่อยู่เส้นเขาเรียกอะไรนะ
พื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดงใช่ไหม
แล้วก็มันอยู่ในข่าวเป็นไทม์ไลน์นี้ด้วยแม่ค้าตลาดวัดไทรที่เขาไปเอาทะเลมาขายมันติดไง
เออใช่ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ปลดล็อกมาแล้วเนาะแม่
เรียบร้อยแล้วเขาปิดตลาดไปเกินครึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เปิดทุกอย่างปกติแล้วค่ะ
มาร้านเจ๊แมงปอบอกเลยว่าลีลาความแซ่บความอร่อยยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้แมงปอไม่ได้แต่งตัว แต่ปกติก็จะแต่งอยู่
ใช่ ไม่เป็นไรนี่ไง
น่าใส่ระบวยด้วยนะ
อะไรนะ
ได้ค่ะ
คุณเค้กวันนี้เรามาหาเจ๊แมงปอเนาะนี่
ใส่เลยบัวด้วย
ใช่
ไงมาตามคำเรียกร้องนะคะ ติดตามเจ๊แมงปอจากทางหน้าเฟซหน้าแฟนเพจอะไรอย่างนี้
ตอนนี้มากินได้เลยนะที่ร้านเจ๊แมงปอ
ใช่นะคะนี่ไง
สะอาดค่ะเราทำความสะอาดเช็ดถูแอลกอฮอล์ทุกวันค่ะ
ใช่นะคะ แม่ตอนแรกท้องไม่พอเจออะไรแบบนี้แม่
ก็ท้อนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ ก็ไม่ถอยค่ะ ก็ดิ้นรนสู้กันไปเนาะมันยังมีหนทางอยู่
ใช่ หนูเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเหมือนเดิมจ้านะจ๊ะ
มันยังมีหนทางอยู่ แม่ก็ภาวนาว่าให้มันกลับมาเหมือนเดิมเร็วๆ
รอบนี้จะใส่ทองใหญ่กว่าเดิมไหมแม่
ใหญ่กว่าเดิมค่ะ
นี่ไงเห็นไหมบอกได้เลยว่ามาเจอเจ๊แมงปอนะตอนนี้นางกำลังตำส้มตำให้กับพวกเรานั่นเองค่ะนะคะทุกคนสามารถกลับมาทานกันได้แล้วนะคะ
ออกมาใชู้
เมน นี่เมนูต้นปีเจ๊แมงปอขายังมีอะไรแซ่บๆให้พวกเราได้กินกันเหมือนเดิมอย่างเช่น
ชีวิตปกติได้แล้ว ตำมะพร้าวเผายำส้มโอค่ะ
ตำมะพร้าวเผายำส้มโอยำบุปชาตินี่คือมาต้องได้กินนะยำบุปชาติเนี่ยบอกได้เลยนะ
ส้มตำ หอยแครงค่ะหอยแครง
อ่ะ หอยคงหอยแครงอะไรอย่างนี้เนาะนี่ไงคุณผู้ชมค่ะ
ปูม้ากุ้งสดหอยแครงได้แล้วค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมคุณแม่กำลังตำอยู่นั่นเองค่ะนะคะ
ทะเลสดสดได้แล้ว
คุณแม่จะเป็นตัวแทนของคนสู้ชีวิตคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอย่าเพิ่งท้อเนาะ
ยังค่ะยังไม่ท้อค่ะยังสู้อยู่นะ
ใช่อย่าเพิ่งท้อนี่ไงแม่ก็คือนักสู้คนหนึ่งนั่นเองค่ะนะคะ
พอได้แต่ห้ามถอยนะคะนะ
ใช่ท้อได้แต่ห้ามถอยเนาะอ่ะทุกคนใครดูคลิปนี้นะคะก็ มาเป็นกำลังใจให้กับเจ๊แมงปอมาบุกที่ร้านนะคะยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะเดี๋ยวบอกให้ทยอยกันมาหาเจ๊แมงปอดีกว่า
ยูทูบเบอร์มาใหม่นะคะตอนนั้นมาก็เจอโควิดไปรอบแรกนะคะยูทูบเบอร์มาใหม่นะคะมาช่วยแม่ใหม่นะคะลูกยูทูบเบอร์
นี่ไง ชีเน่ Channel เธอต้องมาหาเจ๊แมงปอนะ
ชีเน่เน่ามอยไอซี่เธอต้องมาช่วยฉัน
นี่ไง มาช่วยกันกอบกู้เจ๊แมงปอนะคะนี่คุณผู้ชม
เธอต้องมาช่วยชีวิตฉันใหม่นะคะ
นี่ไงบอกแล้วว่าเราต้องไม่ทิ้งกันนะแม่เนาะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งห้ามทิ้ง
นี่พุ่งตรงนะอยากกินมากแม่วันนี้ก็เลย
อยากกินก็เห็นแล้วเห็นคุยกันในนั้นแล้วแม่ก็เลยนัดไว้ว่าวันจันทร์เปิดแต่ว่าแม่ก็ไม่ได้แต่งตัวแม่แต่ไม่ไหวจริงวันนี้แม่แปะปวดฟันพอดีว่าไปเปลี่ยนลวดดัดฟันมาแล้วมัน
มาหาเลย ใช่ อ๋อ อ๋อ
ปวดทั้งหัวทั้งหน้าเลยเราไม่มีมันไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลยอ่ะ
ค่ะนะคะ ใช่ไหมเอาแม่ให้ทุกคนแบบเชิญชวนให้คนมากินหน่อยแม่
ใช่ สวัสดีค่ะเจ๊แมงปอวัดไซนะคะกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะใครผ่านไปผ่านมาทางนี้นะคะซอยวัดไซค่ะนครชัยศรีนครปฐมเข้าซอยมา500 เมตรซ้ายมือนะคะทางร้านแมงปอมีมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวดนะคะ สะอาดค่ะปลอดภัยรับรองได้เรียนเชิญนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเมนูนะคะยำบุพชาติค่ะนะคะเราบรรดาดอกไม้นะคะมารังสรรค์เป็นอาหารที่อร่อยมากๆจ้านะคะมี สีม่วงๆนี่คืออะไรนะคะ อัญชันแล้วก็เฟื่องฟ้าค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกได้เลยว่าเมนูนี้นะคะถ้าใครได้กินแล้วจะติดใจจ้า โอ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือการทอดดอกไม้บุพชาติคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญดอกไม้ของเจ๊แมงปอเนี่ย ปลอดสารนะคะแล้วก็ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยจ้าคุณผู้ชมดูสิเห็นไหม
ปลูกเองรอบๆร้าน
ปลูกเองรอบๆร้านเลยจ้าต้องมาทานนะเมนูนี้อยากจะนำเสนออยากให้ทุกคนได้กินนะจ้าดูสิเห็นไหม คุณผู้ชมค่ะนะคะเขากำลังทอดอะไรอยู่แม่ มะระกอทอดนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มของเจ๊แมงปอ อุ้ยบอกได้เลยว่าใครมาร้านเจ๊แมงปอต้องกินเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าเป็น signature เลยนะคะ ทุกคนต้องกินนะคะ
บัดนี้มีแต่แค้นว่ามันลาพัฒนามาแบบใหม่ เอาอันนั้นเข้าใส่ เอาอันนี้เข้าใส่ให้ท่านยุคนั้นโลกนิ่งพญาสิงห์จะค่อยมา แฟนจ๋าดูลีลาสมัยใหม่
ทุกคนค่ะนะคะ ก็ฝากมาอุดหนุนนะคะ ร้านเจ๊แมงปอนะคะ อยู่เส้นนครชัยศรีหาไม่ยากสามารถ search Google วันนี้ก็มาทานแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยมาก ทานแบบหมดจานเลยเห็นไหมนี่กล้องดูได้เลยทานแบบไม่เหลือเลยจ้ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้บอกได้เลยว่าโควิดหลาย ๆ คนก็ได้รับผลกระทบนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่เราแบบไม่ลืมเลยคือ เราต้องมาช่วยกันดันนั่นเองจ้ากระเทยไม่ทิ้งกันค่ะนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะ ทางช่อง YouTube ของ Bogus Suptar ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ และฝากกดติดตามช่องโบกัสไปทุกคลิปนั่นเองค่ะ แล้วก็ฝากแม่แมงปอด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจ๊ซอวัดไทยค่ะ
ฝากแม่แมงปอ
ขอบพระคุณค่ะ
ต้องมาทานเนาะกระเทยต้องช่วยกันนั่นเอง
ต้องมาต้องกระเทยต้องมาช่วยกันนะคะ
ใช่
ต้องออกมาช่วยกัน <laughs>
ก็เลยบอกว่า ใช่ไหมนี่คุณผู้ชมขานะคะ ก็หมดเวลาแล้วเนาะแม่
หมดเวลาแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัดนี้มีแต่แค้นว่ามันลาพัฒนามาแบบใหม่ เอาอันนั้นเข้าใส่ เอาอันนี้เข้าใส่ให้ท่านยุคนั้นโลกนิ่งพญาสิงห์จะค่อยมา แฟนจ๋าดูลีลาสมัยใหม่
คำตั้งใจว่าจะให้พี่น้องลุงป้าเสื่นสมเอาละพอวันดีสมหวังเจ้าใจแบบว่ามีพลาดใจนั่นแหละประกาศประลองเอาลองมาแล้วสู่วันฮอดมือมาคนละก็หลายว่าสัน